นี่คือละครดัดแปลงจากเหตุการณ์จริง กว่า สามสิบ ปี เด็กสาวจำนวนนับไม่ถ้วนได้หายตัวไปอย่างลึกลับ หรือถูกข่มขืนฆ่าแล้วโยนทิ้งในถิ่นทุรกันดารและยังจับฆาตกรตัวจริงไม่ได้จนบัดนี้ นักแสดงนำชายคือลุงลี ปีนี้อายุ เจ็ดสิบ ปี แม้ว่าเขาจะไม่มีลูกหรือหลาน แต่เขาก็มีทรัพย์สินรวมถึงบ้านหลายหลัง ดังนั้นงานประจำวันของเขาก็แค่เก็บเงิน เก็บเงิน และเก็บเงิน แน่นอน นอกจากเก็บค่าห้องทั้งวันแล้ว คุณหมอลี่ยังมีงานอื่นอีก คือการช่วยให้ผู้คนปลดล็อกด้วยกุญแจสำรอง ลุงลี่เป็นคนดีด้วย แต่มีนิสัยปากร้ายจึงไม่ค่อยมีใครชอบ แถมที่เขาเก็บเช่าตลอด ชื่อเสียงก็ไม่ดีตลอด ล่าสุดในละแวกบ้านจู่ๆก็เกิดเหตุฆาตกรรมสองศพ เหยื่อเป็นผู้สูงอายุสองคน คนหนึ่งตกลงไปในน้ำและจมน้ำตาย มีคนตายในบ้านแต่ไม่มีใครสังเกตเห็น โดยรวมแล้วพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะตายธรรมชาติมาก แต่นายชอเว ผู้เช่าอีกคนไม่คิดอย่างนั้น สายสืบชอเวเคยทำงานเป็นตำรวจอาชญากร เขาบอกว่าคนแก่สองคนที่เสียชีวิตในตอนกลางวัน น่าจะเป็นเพราะคนอื่นฆ่าน่ะ โรงอาหารจะจัดส่งข้าวในวันอังคารและวันพฤหัสบดี ในวันอังคารและวันพุธเขากินข้าวกับชายชราสองคนนั้นด้วย แต่วันพฤหัสชายชราสองคนนั้นไม่มาด้วยกัน นอกจากนี้ในช่วงเวลานั้นเป็นสุนัขคนขายเก่ายังไม่ได้มา เคสนี้คล้ายกับเคสที่เคยทำเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว อย่างแรกเลยคือ คนแก่ที่อาศัยคนเดียวจะตายอย่างผิดแปลกไปจากธรรมชาติ ต่อไปจะเป็นเด็กสาวๆที่เสียชีวิตอย่างแปลกๆหรือหายสาบสูญ จนถึงตอนนี้ยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ ลุงลี่คิดว่าสายสืบชอเนนั้นแก่แล้วยังเป็นคนขี้เกียจจึงไม่ให้ความสนใจมาก แต่สิ่งเขาคาดไม่ถึง วันรุ่งนั้นเขาก็ค้นพบสายสืบชอเว ผูกคอตายที่หน้าลูกบิดประตูห้องน้ำ ลุงลี่กลัวมาก และนั่งคุกเข่าลงตรงพื้น ในเวลาเดียวกัน มีต้าบริการชุมชนคอยดูแล หลังตำรวจมาสอบสวน สองพี่น้องจำได้ว่าลุงลี่เคยทวงชาวบ้าน บอกใบ้เบาๆว่านายลี่คือฆาตกร เป็นสาเหตุที่ทำให้สายสืบชอเวตาย นายลี่บอกว่าไม่จริง ชื่อเสียงของเขาไม่ดีแล้ว ยิ่งเป็นแบบนี้แย่มากขึ้น เขาถูกเพื่อนบ้าน บุคคลอื่นๆรังแกด้วยคำพูดและสายตา ขนาดเจ้าของร้านขายของยังไม่ยอมขายให้ มีแค่สาวน้อย ที่คิดว่าเขาเป็นคนดี ถึงแม้ว่าเขาจะทวงเงินค่าห้องบ่อยๆ แต่ลุงลี่ก็ยังไม่ได้เงินค่าเช่า แต่ขับไล่ผู้เช่าใดๆออกไป เพื่อเคลียร์ในเรื่องที่เข้าใจผิด คุณลีไปห้องของสายสืบชอเวอีกครั้งเพื่อหาเบาะแส จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากในห้องและต่อสู้ลุงลีจนเขาล้มลงไปกับพื้น และชายคนนี้คือสายสืบพัก อดีตเพื่อนร่วมงานของสายสืบชอเว สายสืบพักรู้สึกว่าสายสืบชอเวไม่สามารถฆ่าตัวตายได้ เพราะสายสืบชอเวซื้อตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาเพื่อเยี่ยมลูกชาย ผมว่าคดีนี้กับคดีเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วมีฆาตกรคนเดียวกันฆ่าคนแก่ที่อยู่คนเดียวเพื่อฝึกฝน ฆ่าสายสืบชอเวที่ได้ตามคดีนี้ แสดงให้เห็นว่าการฝึกอบรมที่มีมากกว่า หลังจากนั้นเขาจะเริ่มแผนต่อกับเด็กสาว โดยเฉพาะสาวผมยาวตรง ในเวลานี้จู่ๆลุงลี่ก็นึกถึงหญิงสาวที่เช่าห้องชั้นบน อูน เพราะเมื่อคืนนี้ดูเหมือนเขาจะได้ยินเสียงแปลกๆในห้องของเธอ ยิ่งคิดก็ยิ่งกลัวจึงรีบวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ไม่คาดฝัน กองเลือดในห้องทำให้นายลี่ลื่นล้ม ในตู้เย็นมีหัวหน้าเพื่อนของวูนและสาวน้อยหายไป เขารีบโทรหาตำรวจแต่สายสืบพักหยุดเขาสายสืบพักกล่าวว่าโอน่าจะยังมีชีวิตอยู่มากที่สุดถ้าคุณไปแจ้งความกับตำรวจตอนนี้ฆาตกรน่าจะฆ่าสาวน้อยเพื่อปิดปากทางที่ดีที่สุดตอนนี้คือร่วมมือกันจับตัวคนร้ายเขารู้พื้นที่ดีและจับคนเก่งคุณลียังลังเลอยู่บ้างสายสืบพักรีบถ่ายรูปของเหยื่อเมื่อสามสิบปีที่แล้วพวกเขาทั้งหมดไว้ผมยาวและทำงานในโรงงานทอผ้า เห็นได้ชัดว่าฆาตกรได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งสายสืบพักเล่าว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วเขาเคยเห็นฆาตกรปรากฏว่าปีนั้นกัปตันทีมตำรวจอาชญากรถูกฆาตกรแทงครั้งเดียวพอไปถึงนักฆ่าก็ออกไปแล้ว ส่วนในปีนั้นสายสืบชอยังเด็กซ่อนตัวอยู่ในรถไม่กล้าพูดเพราะฆาตกรสวมหน้ากากสายสืบพักแค่เห็นตาของเขาว่าไม้หันอากาศนนสายสืบพักพบแพทย์วัยเกษียณชื่อบักเขาให้ตรวจสุขภาพฟรีแก่คนรอบข้างจู่ๆก็มีลางสังหรณ์ไม่ดีเพราะคุณหมอบักเพิ่งย้ายมาไม่นานหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาการฆาตกรรมยังคงเกิดขึ้นลุงลี่คิดว่าแพทย์บักเป็นคนแก่ที่อ่อนแอแม้แต่มัดมือไม่แน่นเลยดูแลภรรยาที่เป็นอัมพาตตลอดปีเขาคงเป็นฆาตกรไม่ได้แต่สายสืบพักคิดว่ายิ่งฆาตกรปิดบังยิ่งปกปิดตัวตนได้ดีคุณหมอลี่ขายเครดิตแต่เพราะสาวน้อยอยู่นะคะจึงต้องตกลงเมื่อหมอพักออกไป ลุงลี่แอบเข้าไปในบ้านหมอบักเพื่อหาเบาะแสในบ้านของหมอพักนั้นล็อก เขาไม่พูดอะไรแต่ใช้ประแจไขกุญแจสายสืบพักตามหมอบักน่าเสียดายผ่านไปครึ่งทางเขาก็หลงทางดังนั้นลุงลี่จึงกำลังไขกุญแจไขเปิดที่นี่แต่หมอบักเจอเขาซะก่อนแปลกที่หมอบักไม่ได้แจ้งความกับตำรวจหรือเรียกใครมาแค่ปล่อยเข้าไปนี่ยิ่งทำให้ลุงลี่ยิ่งสงสัยในขณะที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันสายสืบพักมาพร้อมกับปืนทันทีที่เขาเปิดประตูคุณลี่ก็ตะลึงเพราะข้างในเต็มไปด้วยดอกป๊อปปี้ หมอบักก็คุกเข่าลง โปรดอย่าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะสิ่งเหล่านี้ใช้รักษาภรรยา สายสืบไม่เชื่อจึงบังคับให้หมอบักใส่หน้ากากเพราะจำสายตาฆาตกรได้ทันทีที่หมอบักสวมหน้ากากสายสืบพักดูเหมือนจะเป็นบ้าไปแล้วใช่แล้วเขาเองแล้วยิงรัวรัวรัวไปสองสามนัดแต่ไม่คาดคิดปืนในมือของสายสืบพักเป็นปืนของเล่น ทันใดนั้นหมอบักก็จำบางอย่างได้เขาบอกให้ลุงลี่ดูที่คอของสายสืบพักแน่ละเขาดึงแผ่นที่ห้อยกับสร้อยคอออกมาบนแผ่นเขียนว่าโรคอัลไซเมอร์กรุณาโทรไปที่เบอร์สถานการณ์คืออะไรฉันร่วมมือกับคนที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาตั้งนานสายสืบพักถูกพาตัวไปจากโรงพยาบาลและลูกชายของเขาลุงลี่ไม่ได้เปิดโครงการเพาะปลูกดอกป๊อปปี้ของหมอบักพอกลับมาเขาก็นอนพลิกตัวไปมาทันใดนั้นเขาก็จำสิ่งที่เขาพูดได้ ยกเว้นชายชราสองคนที่เสียชีวิตและชายชราที่ขายสุนัขก็หายไปด้วยยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกอยากคำนับจึงไปหาชายชราขายหมาตามคาดคนขายหมาแกก็ตายในบ้าน ข้างบ้านหมาลุงลีค้นพบ ทันใดนั้นเขาก็จำได้ไม่ใช่ว่ามาจากหนุ่มที่กำลังมองหาช่างทำกุญแจมาก่อนเขาหยิบกุญแจแล้วไปที่บ้านของชายคนนั้นในลิ้นชักเขาค้นพบรูปถ่ายของเหยื่อจำนวนมาก จู่ๆก็มีตำรวจสายตรวจมาไม่พูดและล็อกมือลุงลีไว้เขาอธิบายว่าใช้เวลานานในการลดความสงสัยของสายตรวจปรากฏว่าเจ้าของบ้านชินเป็นคนหวาดระแวงเขาคิดว่าคนแก่แค่เสียทรัพยากรของสังคมฆ่าพวกเขาเสียดีกว่าลุงลีและตำรวจสายตรวจร่วมกันไล่ล่าชินแต่โชคไม่ดีที่อยู่บนท้องถนนรถพุ่งออกจากแนวกั้นถนนชนกับชินเสียชีวิตคาทีตอนจะตายก็บอกไม่ได้ลักพาตัวเด็กสาวยินไป ตำรวจรีบประกาศการเสียชีวิตของชินให้แก่สาธารณะและพาพ่อมาโรงเรียนด้วย แต่ลุงลี่ไม่คิดอย่างนั้นเขาคิดว่าฆาตกรมีทั้งหมดสองคนฆาตกรตัวจริงเมื่อสามสิบปีที่แล้วลักพาตัวเด็กสาวยุนและสังหารชินลุงล้อเล่นอะไรผู้ฆ่าในคดีเมื่อสามสิบปีที่แล้วตอนนี้เป็นชายชราแก่ตัวลงเขาจะฆ่าต่อไปได้อย่างไรลุงลี่ทั้งโกรธและทำอะไรไม่ถูกเขาพบพี่สะใภ้ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการถูกฆาตกรต่อเนื่องลักพาตัวเมื่อสามสิบปีที่แล้วลุงลี่แอบรักเธอมานานดังนั้นผมจึงไม่เคยถามข่าวจากเธอมาก่อนแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วป้าเขากลัวที่โดนฆ่าปิดปากนางจึงไม่กล้ามองหน้าฆาตกรแต่ฆาตกรดูเหมือนจะมีหกนิ้วมีกลิ่นน้ำหอมแรงมากติดร่างกายลุงลี่จำได้มันคือกลิ่นดอกป๊อปปี้เลยไปบ้านหมอบักอีกแล้ว ธนวัฒน์ชีพจรเขาเห็นรอยแผลเป็นเก่าบนมือหมอบักเลยถามหมอบักอย่างลังเลคุณไม่มีหกนิ้วใช่ไหม สีหน้าหมอบักเปลี่ยนสีทันทีชีพจรของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาต้องมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหนลุงลี่หยิบประแจออกมาเพื่อจะทุบไปที่เขาโดยไม่คาดคิดหมอบักเอาชนะลุงลี่ก่อนหนึ่งก้าวหมอบักลากลุงลี่ลงไปที่โกดัง เด็กสาวยังก็อยู่ที่นั่นมือและเท้าของเธอถูกมัดมอเวลานี้หมอบักเผยโฉมหน้าที่แท้จริงใช่แล้วเขาคือฆาตกรโรคจิตเมื่อสามสิบปีที่แล้ววันนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วเขาค้นพบว่าชินเป็นคนที่ฆ่าคนแก่เขารู้ว่าโอกาสของเขามาถึงแล้วทนไม่ได้กับเมียอัมพาตและอยากเปลี่ยนเมียใหม่ แน่นอนว่านี่น่าจะเป็นภรรยาที่เขาลักพาตัวไปเมื่อสามสิบปีก่อนโดยบังเอิญเขาเห็นเด็กสาวโอมเขารู้สึกว่าเธอคล้ายกับภรรยาของเขามากเมื่อตอนที่เขายังสาวๆเลยลักพาตัวผู้หญิงคนนั้นไปเขาขังเด็กสาวหญิงไว้ในห้องลับเพราะต้องการที่จะจ่ายสำหรับสายสืบพักพูดจังหวัดจันทบุรีเขาก็เดินไปฆ่าเมียแต่ในขณะนั้นสายสืบพักก็พุ่งเข้ามาด้วยปืนยิงตรงไปที่หัวหมอบัก คราวนี้ไม่ใช่ปืนของเล่นแล้วปืนที่เขาขโมยมาจากลูกชายที่เป็นตำรวจหมอบักขณะที่พวกเขาช่วยเด็กสาวโอมเทขวดกรดลงบนตัวไปที่สายสืบพักสายสืบพักต่อสู้กับหมอบักและบอกแกให้ลุงลี่พาเด็กสาวอยู่หนีไปก่อนในเวลานี้หมอบักหัวเราะเยาะสายสืบพักตอนนี้คุณกล้าแล้วหรือยังทำไมคุณไม่ซ่อนอยู่หลังรถเหมือนแต่ก่อนคนขี้ขลาดจึงซ่อนตัวอยู่ในรถในตอนนั้นอันที่จริงมันคือสายสืบพักไม่ใช่สายสืบชอเวหลายปีต่อมาเพราะปมด้อยทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายเลยเปลี่ยนตัวเองเป็นสายสืบชอเวกว่าสามสิบปีที่รอวันฆ่ามือสังหาร เวลานี้หมอบักคว้าปืนได้ยิงหนึ่งนัดที่ท้องของสายสืบพักแล้วยิงอีกนัดฆ่าภรรยาลุงลี่กับเด็กสาวหยุนหนีไปยังไซต์ก่อสร้างแต่เด็กสาวหยุนได้รับบาดเจ็บไม่สามารถวิ่งได้ไกลหมอบ้าไม้หันอากาศครีดวิ่งไล่เขาช่วงเวลาอันตรายสายสืบพักได้รับบาดเจ็บในเวลาที่จะลากหมอพักไปที่พื้นสามสิบปีที่ปล่อยให้เขาลอยนวลในที่สุดก็ถูกจับได้สามคนสู้ต่อกันในที่สุดสายสืบพักก็จัดการหมอบักเขาหยิบก้อนหินมันตีที่หัวหมอบัก พอเขากำลังจะตีเขาอีกลุงลี่รีบไปหยุดเขาลุงลี่ถ้าฆ่าหมอใจร้ายคนนี้ไปก็อกหักเหมือนกันยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกที่เหลือให้เป็นไปตามกฎหมายสายสืบพักขว้างหินออกไปความเสียใจที่กักขังอยู่ในใจนานสามสิบปีในที่สุดก็คลายออกนี่คือละครดัดแปลงจากเรื่องจริงแต่ยังจับฆาตกรในชีวิตจริงไม่ได้โอเคนางวันนี้จบลงแล้วถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์แอร์รออักการันกดแชร์เจอกันใหม่ตอนหน้า